อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วงผ่ากระแสโลกกับผมภูวนันท์กนกหงษ์ เป็นช่วงที่จะนำท่านผู้ชมทุกท่านมาร่วมรับรู้ข่าวสารในแง่มุมที่ต่างเพื่อการก้าวทันกระแสโลก ท่านผู้ชมครับมีคนไม่มากนักที่จะรู้ว่าแกนนำคนสำคัญที่จัดการประท้วงต่อต้านระบอบการปกครองของอดีตประธานาธิบดีของอียิปต์ประธานาธิบดีฮุสนีมูบารอกนั้น เป็นเด็กหนุ่มอายุไม่ถึงสามสิบปีที่มีชื่อว่ามะห์มุดอันบัต มะห์มุดอันบัตมีอาชีพเป็นนักสื่อสารมวลชน ไม่ได้แสดงบทบาทอยู่เบื้องหน้าการประท้วงการปกครองของประธานาธิบดีฮุสนีมูบารอกเลย หลังจากการปฏิวัติสิ้นสุด ทำให้อียิปต์มีการเลือกตั้งจนได้ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็คือประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซี หลังจากนั้นเหตุการณ์กลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังไว้ เมื่อพรรค Justice ของประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซี ซึ่งเป็นปีกการเมืองของอิควานุลมุสลิมูน ได้ดำเนินนโยบายเอ็นเอียงไปทางกลุ่มมุสลิมที่มีความคิดสุดโต่งทางศาสนาและนิยมการตัดสินความขัดแย้งด้วยความรุนแรง ซึ่งรู้จักกันดีในนามของกลุ่มซาลาฟีหรือกลุ่มตักฟีรี สถานการณ์เช่นนี้ทำให้มะห์มูดอันบัต ตัดสินใจทิ้งอาชีพการงานที่เขารัก เข้ามารับหน้าที่วางแผนการประท้วงในครั้งนี้จนกระทั่งประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซีต้องหมดอำนาจลงจากการยึดอำนาจของกองทัพอียิปต์ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ มะห์มูดอันบัตที่ยังอยู่ในวัยหนุ่ม จะสามารถดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในระดับประเทศเพียงคนเดียวนั้นเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ความเป็นจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไหมครับ ปัจจุบันนี้ขบวนการคนหนุ่มสาวในประเทศอียิปต์ได้มีการรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น และมีการขยายตัวกว้างขวางขึ้นทุกวัน และจะกลายเป็นกลุ่มพลังที่มีอำนาจในการต่อรองมากที่สุดในอียิปต์ในเวลาใกล้นี้ กลุ่มคนหนุ่มสาวเหล่านี้ไม่นิยมความรุนแรง เพียงแต่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมที่พวกเขาอยู่ สังคมที่พวกเขาได้เป็นสมาชิกให้เป็นสังคมที่มีแต่ความสงบสุขและดำเนินไปสู่ครรลองที่แท้จริงของอิสลามอย่างสันติปราศจากความรุนแรง ชื่อของกระบวนการที่ใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในอียิปต์ของคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่กลุ่มนี้ คือชื่อตารอต ซึ่งมีความหมายว่าการก่อกบฏ หรือตรงกับคำว่า rebel ในภาษาอังกฤษ อุดมการณ์ของคนหนุ่มสาวนี้เป็นอย่างไร ดูได้จากคำประกาศเจตนารมณ์การต่อสู้เพื่อการต่อต้านประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซี ที่พวกเขามีไว้ว่าดังนี้ครับ เราปฏิเสธคุณเพราะความปลอดภัยยังไม่เกิดขึ้น เราปฏิเสธคุณ เพราะผู้ได้โอกาสยังไม่ได้รับโอกาสของเขา เราปฏิเสธคุณ เพราะเรายังคงขอเงินกู้จากต่างประเทศ เราปฏิเสธคุณ เพราะความยุติธรรมยังไม่ถูกนำมาให้แก่บรรดาผู้สละชีพ เราปฏิเสธคุณ เพราะคุณไม่มีศักดิ์ศรีหลงเหลืออยู่เลยทั้งของเราและของอียิปต์ เราปฏิเสธคุณ เพราะเศรษฐกิจล่มสลายและขึ้นอยู่กับการขอเท่านั้น และที่สำคัญที่สุด เราปฏิเสธคุณ เพราะอียิปต์ยังคงเดินตามรอยเท้าของสหรัฐอเมริกา และนั่นคือจุดยืนของกลุ่มตะมารอดในการต่อต้านประธานาธิบดีโมฮัมหมัดมุรซี ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดยืนที่ชัดเจนมากทีเดียวครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะข่าวการยืนยันของนายพลกาบีอัชเคนาชี อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิสราเอล ที่ออกมากล่าวว่า มุรซีมีความสัมพันธ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกับอิสราเอล ทั้งเนื่องจากรัฐบาลอียิปต์ภายใต้การนำของมูฮัมหมัดมุรซีไม่ยกเลิกสนธิสัญญากับอิสราเอลที่ลงนามกันไว้ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีอันวาซาดัต และการปิดอุโมงค์ลอดประตูรอฟะจากกาซามายังชายแดนอียิปต์ทั้งหมดตามคำแนะนำของอิสราเอล สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับขบวนการเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาวชาวอาหรับในนามของกลุ่มตะมารอดนี้ อีกประการหนึ่งก็คือว่าพวกเขามีการติดต่อสัมพันธ์กันอย่างเป็นเครือข่าย เป็นขบวนการและขบวนการตะมารอดทั้งในตุนิเซีย ลิเบีย และบาเรน ตลอดจนเยเมนเอง ก็ได้มีการติดต่อสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น ในตุนิเซียขบวนการตะมารอดกำลังกลายเป็นข้อกังวลของประธานาธิบดีรอชีด กอนูชี แห่งพรรคอันนะฮ์ดอซึ่งเปรียบเสมือนอิควานุลมุสลิมูนแห่งตูนิเซีย และขณะนี้ขบวนการต่อต้านราชวงศ์อัลคอลิฟะห์แห่งบาฮาเรน ก็กำลังก่อตั้งขบวนการตะมารอดของตนเองขึ้น เช่นเดียวกันกับในประเทศซาอุดิอาระเบียและประเทศเยเมน แรงปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดขบวนการตะมารอดของกลุ่มหนุ่มสาวมุสลิมทั่วตะวันออกกลางนั้นก็คือ การเคลื่อนไหวแบบรุนแรงสุดโต่งของกลุ่มสลาฟี ตักฟีรี ที่สังหารไม่เลือก ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมด้วยกันเอง หรือคนต่างศาสนา ราวกับว่าพวกเขาได้รับการอนุญาตจากพระเจ้าให้มาสังหารผู้คน พวกเขาไม่เคยรับฟังความคิดเห็น และทัศนะของมุสลิมในสำนักคิดอื่นๆ ที่พยายามชี้แจงหลักความเชื่อของพวกเขา ทั้งยังกล่าวอาฆาตด้วยว่า พวกเขาถ้าได้รับชัยชนะในการต่อสู้จนสามารถสถาปนาการปกครองตนเองขึ้นมาได้ พวกเขาจะจัดการกับผู้ต่อต้านก่อนหน้านี้อย่างรุนแรงและสาสม การเคลื่อนไหวของมุสลิมกลุ่มสุดโต่งเหล่านี้ทำให้ภาพพจน์ของศาสนาอิสลามเปลี่ยนแปลงไปจากศาสนาแห่งความสันติ ไปเป็นศาสนาแห่งความรุนแรง ความป่าเถื่อน การก่อการร้าย และการไล่ฆ่าสังหารผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับอุดมการณ์และคำสอนของตน อีกตัวอย่างหนึ่งที่กลุ่มตะมรอดมองเห็นก็คือ การปฏิวัติอิสลามอย่างสันติที่เกิดขึ้นในประเทศอิหร่านเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงให้แก่ประเทศอิหร่าน การปฏิวัติอิสลามโดยการนำของท่านอิหม่ามโคเมนีในครั้งนั้น ปัจจุบันกำลังเปล่งพลังและรัศมีอย่างเต็มที่ และกลายเป็นแกนหลักในการต่อต้านการคุกคามของปรปักษ์อย่างยืนหยัดมั่นคงและเข้มแข็ง จนกลายเป็นแบบอย่างที่กลุ่มคนหนุ่มสาวในประเทศมุสลิมในตะวันออกกลาง ในนามของกลุ่มตะมรอดได้นำมาเป็นแบบอย่าง แต่แน่นอนครับว่า เหตุการณ์เหล่านี้ศัตรูของอิสลามเองก็ย่อมมองเห็นในสิ่งที่พวกเขามองเห็นเช่นกัน ดังนั้นพวกเขาจึงเร่งไฟแห่งความแตกแยก ความกินแหนงแคลงใจ และความหวาดระแวงให้เกิดขึ้นในโลกอิสลามอย่างเต็มที่ เรามีตัวอย่างของการเร่งไฟแห่งความแตกแยกนี้ให้เห็นทั้งในซีเรียและเลบานอน ซึ่งเราจะนำมาเสนอต่อท่านผู้ชมในวันต่อไป พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์